Welcome to Thailand.
Welcome to Thailand.
Okay, thank you.
Thank you.
เรากำลังจะไปเกาะช้างแล้วเราเจอแขกพิเศษทุกคน
ขออนุญาตคุณขนมจีนด้วยนะคะวันนี้
ขออนุญาตหวานใจพาสาวขึ้นรถนะจ๊ะ เฮ้ยยังไหวยังไหว โอ้โหรถเรามันแรงวู้ฮู้ติดเกาะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วไทยจังหวัดที่ สามสิบ ตอนนี้บอลอยู่ที่นี่ฮะเกาะช้างจังหวัดตราดโดยมีข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag กรอบอร่อยเข้มเต็มซองมากินในระหว่างการเดินทาง มารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้าง จะได้มีเรื่องราวอะไรระหว่างทางจะได้นอนที่นอนฟินๆจะได้เจอมิตรภาพอะไรดีๆหรือเปล่าไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปเลยกันไปลุย
ร้อน นี่ฉันตกอยู่ในนรกหรือไงนี่ โอ้ย โอ้ยทุกคนตื่นมาได้สักพักแล้วนะกลิ้งไปกลิ้งมานะฮะร้อนนะครับเพลียมากเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะนี่ขนาดเปิดเนี่ยฮะไฟชีตออกนะให้ลมมันโกรกนะฮะ อ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะต้องไปลุยต่อนะถึงว่าแดดร้อนๆแบบนี้เราก็จะลุยนะทุกคนตอนนี้ต้นเดือนเมษาแล้วก็พยากรณ์อากาศบอกปีนี้ประเทศไทยร้อนที่สุดเลย เราได้จากไหม้อยู่แล้วเราก็จะไหม้กว่าเดิมแต่ชีวิตสายลุยนะเพราะว่าชีวิตเราอยู่กับการเดินทางอยู่นิ่งไม่เป็นอยู่แล้วนะร้อนแค่ไหนเราก็จะลุยแต่เราจะไปหาความสดชื่นกันนะที่เกาะช้างทุกคนเชื่อว่ามีแหล่งท่องเที่ยวสวยงาม unseen เดี๋ยวบอลจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะช้างแบบเลี้ยวซ้ายนะสถานที่อันเป็นธรรมชาติสวยงามมากมายนะถึงแม้นะครับในคลิปก่อนที่นี่ก็สวยเช่นกันนะบอลอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเสม็ดเขาแหลมย่าซึ่งมีจุดชมวิวเขาแหลมย่าที่สวยมากกับลานกลางเต็นท์เนี่ยใกล้ชิดติดทะเลแต่ช่วงนี้ไม่ไหวทุกคนร้อนเนี่ยฮะหน้าดำคล้ำเครียดนะอ่ะตามนั้นฮะทุกคนเดี๋ยวยังไงเก็บเต็นท์นะฮะจัดของขึ้นรถแล้วเราไปลุยนะหวดรวดเดียวนะขี่น้องเว็บบึกบึนของเรานะสองร้อยกิโลไปเที่ยวเกาะช้างกันครับผมลุยร้อนเราก็จะลุย
กลับแล้วนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ ตอนนี้ สิบโมงครึ่งแล้วครับทุกคนกับระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะสู่แหลมงอบท่าเรือไปเกาะช้างไปฮะลุยรวดเดียวเลย bye bye ทะเลระยอง ร้อน ร้อนในใจเลยทุกคนโอ้ยพอเข้ามาอยู่ในร่มเนี่ยเหมือนได้อยู่ในสวงสวรรค์เลยนะอ่าตอนนี้ฮะเรายังอยู่ตรงห่างแหลมงอบนะท่าเรืออีกประมาณสามสิบกิโลเมตรวันนี้ฮะเอาเก้าสิบห้าเต็มถังใส่รูนี้เลยนะตามนั้นฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปตุนเสบียงก่อนนะห่างท่าเรืออีกสามสิบกิโลเมตรนะเดี๋ยวเราซื้อของนะครับเอาไปกินบนเกาะช้างนะเพราะว่าบนเกาะนี้ไม่แน่ใจส่วนใหญ่บนเกาะเนี่ยอาจจะมีราคาที่แพงขึ้นนิดนึงนะฮะเข้าใจได้นะครับเดี๋ยวเราไปตุนเสบียงก่อนแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยฮะ โอ้ ยดีใจทุกคนสาบานเลยนะว่าจากระยองมาจนถึงตราดนะบอลเพิ่งเจอสาขานี้สาขาแรกที่มีข้าวเกรียบ พี อาร์ รสใหม่รสสาหร่ายนะปกติมีรสมะเขือเทศกับรสกุ้ง spicy ที่บอกว่าขายดีมากๆแต่ว่าเมื่อกี้ถามพนักงานว่ามีสต็อกอีกไหมพนักงานบอกไม่มีอันนี้คือขายดีมากนะเพราะรสชาติใหม่นะแล้วของเขาห่อใหญ่ยี่สิบบาทมีทุกเซเว่นอีเลฟเว่นลองไปหาดูนะอันนี้รสสาหร่ายอร่อยมากเลยบอกเลยแต่ที่บอลชอบอีกอันหนึ่งก็คือรสมะเขือเทศเราตุนไปกินบนเกาะช้างนะสองห่อเลยไปฮะเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วก็ไปที่แหลมงอบนะไปที่ท่าเรือกันฮะ <laughs> สวัสดีครับไม่มีจริงอ่ะรสใหม่เนี่ยเย่งนะ โอเคไม่เป็นไรได้เสบียงมาแล้วนะทุกคนแทบไม่อยากออกจากเซเว่นแต่เนี่ยมันร้อนจริงๆทุกคนไปไปลุยกันต่อแดดร้อนแค่ไหนเราก็จะลุย
Hurting. You always pick me up when I am down.
ถึงแล้ววนวนวนเพื่อความเป็นสิริมงคล เราอยู่กันที่ประภาคารแหลมงอบนะทุกคนซึ่งตรงนี้ฮะจะมีป้ายนี่เลยครับสุดเขตแผ่นดินตะวันออกที่แหลมงอบนะทุกคนพาน้องบึกบึนนะมาเช็คอินเพราะว่าพี่บักอื่นเคยมาตรงนี้แล้วแต่ว่าน้องบึกบึนยังไม่เคยมานะพาน้องมาถ่ายรูปกับนี่ฮะป้ายสุดเขตนะภาคตะวันออกนะครับแล้วก็นี่เลยฮะอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดตราดนั่นก็คือประภาคารแหลมงอบที่สูงประมาณสักสามสิบเมตรเห็นจะได้นะสีขาวแดงสวยงามทีเดียวนะเนี่ยครับมีป้ายนะฮะทางไปหาดทรายดำทางไปเกาะช้างแล้วก็เราก็จะสามารถเห็นเกาะช้างอยู่ไกลๆนู้นนะฮะกับวิวทะเลแล้วก็สายลมนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวบอลขอถ่ายรูปน้องบึกบึนกับป้ายนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเกาะช้างกันท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะช้างชื่อว่าอ่าวธรรมชาติอยู่ห่างจากตรงนี้ฮะสิบห้ากิโลเมตร
You touch me in a way that makes me shiver. Sometimes I can't believe that you are mine.
หนึ่งคนกับหนึ่งมอเตอร์ไซค์
เอาใส่กี่ซีซีคะ
อ่าร้อยยี่สิบห้าครับผม
ร้อยยี่สิบบาท
มอเตอร์ไซค์คันกี่บาทนะฮะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทขอบคุณครับ อ่ะได้แล้วนะทุกคน มอไซค์สี่สิบค่าคนอีกแปดสิบไปฮะขึ้นเรือตรงนู้น ปึ๊บ โอ้โหเรือลำน้อย ลอยออกไปแล้วทุกคนมาช้าไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าที่นี่ฮะท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะชื่อไป search ได้เลยนะปิดประมาณหนึ่งทุ่มนะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะมีเรือนะวิ่งไปวิ่งมานะครับเกาะช้างก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองฮะระยะเวลาการเดินทางโดยประมาณนั้นหนึ่งชั่วโมงบนจำไม่ได้แต่ว่าไป search เอาในอินเทอร์เน็ตได้ฮะอ่าตอนนี้เราก็รอเรือเข้ามารับก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกนะไป enjoy ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกันครับผม ไปฮะทุกคนจอดน้องบึกบึนแล้วก็ขึ้นไปนั่งรอด้านบนนะด้านบนมีที่นั่งอยู่นะพาไปดูวิวตามมา โอ้ยเช้าเว้ยเช้าเว้ย เรากำลังจะไปเกาะช้างแล้วเราเจอแขกพิเศษทุกคนโอ้โหนี่ฮะทุกคนปารวีนะครูจิตอาสาเมื่อกี้เรานั่งคุยกันอ่าเดี๋ยวตกลงที่อ่าไปส่งที่ที่พัก อ่าตามนั้นนะทุกคนส่วนน้องคนนี้นะเผื่อว่าบางคนน่าจะยังไม่รู้จักนะเขาเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เล็กเนี่ยฮะเที่ยวรอบประเทศไทยนะแล้วก็เป็นครูจิตอาสาด้วยการเดินทางแบบเพียวๆเรียวๆนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดตามได้นะในช่องปารวีนะฮะที่ใน YouTube ปารวีเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็
Facebook การเดินทางของปารุยนะคะ
Facebook อ่าการเดินทางของปารวีเดี๋ยวแปะไว้ให้แต่ตอนนี้เราจะไปส่งนางที่ที่พักนะฮะเราก็เดินสดกันแบบนี้มาดูกันว่าเฮ้ยน้องเว็บบึกบึนเราจะสามารถซ้อนหญิงสาวผอมบางคนนี้ไปได้หรือเปล่าไปลุย เอ้ยเหมือนฝนตกเลยอะงานนี้เดี๋ยวเราไปจัดรถก่อนอ่าให้ปารวีเขาสอนอ่ะโอเคทุกคนได้ละแปลงร่างเจอสาว
ขออนุญาตคุณขนมจีนด้วยนะคะวันนี้
<laughs> หวานใจขออนุญาตนะขอพาสาวไปไปไปส่งที่บ้านไม่ได้พาเที่ยวเอาชิบหายแล้วมีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
ใช่ปะ
ไม่ไม่ใหญ่ไปใหญ่ไปเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวจะพาปาลวีไปคว่ำอ่ะขึ้นมาเลยจับไหล่จับไหล่
มันใหญ่ไป
อ่าอ่าโอเคได้นะ โอ้ชีวิตเอาละไปส่งน้องเขานะโอ้ยโอ้โหสงสารน้องบึกบึนกระแทกดังปัง อ่ะไปเดี๋ยวเกาะช้างเลี้ยวขวาก่อนแล้วเราจะมาเลี้ยวซ้ายนะไปส่งนางก่อน เอาไปเลย
ไปเลยค่ะ
เอาแล้วบีขึ้นเนินแล้วมันจะไหวไม่ไหว โอ้ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา น้องบึกบึนคนคลาง ขออนุญาตหวานใจพาสาวขึ้นรถนะจ๊ะ โอ้ย บึกบึนสู้ๆเฮ้ยยังไหวยังไหวโอ้โหรถเรามันแรงไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเกาะช้างเลี้ยวขวาก็จะให้ดูนะว่าความศรีวิไลของเกาะช้างเลี้ยวขวาก็จะเต็มไปด้วยโรงแรมที่พักน่าเสียดายเกาะช้างนะครับจะไม่มีถนนเลียบชายหาดนะอย่างน้อยๆก็ทางเลี้ยวขวานี่แหละจะถูกคั่นไว้ด้วยโรงแรมนะแต่เราก็สามารถเดินไปชายหาดได้นะ บอลพาเที่ยวนะถ้าไม่มืดนี่คือไม่ใช่อ่ะยังไงตรงตรงใต้เลยปึ๊บอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาส่งน้องสาวถึงที่พักแล้วนะดีใจที่ได้เจออ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวแยกย้าย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เอาเอาเอานี่พี่มาด้วยอย่าอย่าจิกอย่าจิก <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมา collab นะกับการเดินทางของปาลวีบอกได้เลยผู้หญิงคนนี้สุดนะอ่ะขอให้เดินทางท่องเที่ยวสนุกปลอดภัยไว้เจอกันครับบ๊ายบาย ก็ส่งน้องสาวเราถึงที่พักอย่างปลอดภัยนะก็รู้จักกันมานานแล้วนะฮะติดตามกันกันและกันนะนะสุดท้ายการเดินทางก็ได้พาให้เราสองคนมาเจอกันแต่ตอนนี้ <laughs> บอลนะต้องไปหาที่พักที่นอนก่อนนะทุกคนซึ่งเราจะกลับไปยังบริเวณที่เรือจอดนะฮะแล้วก็ไปทางเลี้ยวซ้ายนะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าที่พักของเราคืนนี้จะฟินแค่ไหนนะบอกได้เลยนะน่าจะฟินมากนะเพราะว่าเป็นที่พักของอุทยานไปฮะ
เจ้าหน้าที่สวัสดีครับพอดีจะมากางเต็นท์นะครับมาดึกหน่อยโทษที
อ๋อตอนนี้ปิดร้านกางเต็นท์ชั่วคราวครับพี่เพราะว่าน้ำไม่มี
เอาปิดเหรอ
ครับปิดอยู่ครับ
เอาตายแล้ว โอ้ตาย
ปิดชั่วคราวครับพี่ปิดชั่วคราว
โอ้อ๋อก็เข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าหากมันไม่มีน้ำก็จะอาบน้ำจะเข้าส้วมอะไรก็ลำบากนะ
ใช่ครับใช่เพราะว่านักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ปุ๊บกลัวๆนักท่องเที่ยวจะใช้น้ำไม่สะดวกนี่แหละครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจฮะมันมีตรงไหนพอกางเต็นท์ได้มีเอกชนอยู่เนาะ
ก็คือที่ฝั่งหาดทรายขาวครับ
อ๋อฝั่งนู้นเลี้ยวขวาไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
งั้นขอบคุณเจ้าหน้าที่มากครับผม
ครับผม
ตรงนี้เหมือนเป็นทั้งรีสอร์ทด้วยนะแล้วก็ มีลานกางเต็นท์นะมีบ้านพัก อยู่ติดทะเลอ่านี่เจอแล้วเจอแล้วพี่สวัสดีครับอ่าค่าลานกางเต็นท์นี่คนเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบครับ
คือเลือกทำเลได้เลยใช่ไหมพี่ริม
เลือกได้เลย
อ่าได้งั้นเดี๋ยวผมขอสองคืนอ่าทุกคนเราได้ลานกางเต็นท์แล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลขอไปสำรวจดูก่อนว่าที่นอนคืนนี้เราจะฟินไหมนะอ๋อหุ้ยเนี่ยฮะลานลานสวยลานสะอาดด้วยอ่าขอบคุณมากฮะเดี๋ยวผมมากางแถวนี้แหละพี่อ่าทุกคนประมาณนี้นะคืนนี้เราได้ที่นอนแล้วนะเป็นลานกางเต็นท์ที่ใกล้ชิดติดทะเลเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าลานกางเต็นท์แห่งนี้นะจะสวยงามจะฟินขนาดไหนบอกได้เลยว่ามีไม่กี่แห่งนะบนเกาะช้างแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยขอไปอาบน้ำอาบท่ากางเต็นท์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันจัดเต็มแบบเกาะช้างเลี้ยวซ้ายบอกได้เลยธรรมชาติสวยงามรอคุณอยู่ส่วนคืนนี้ Good night ราตรีสวัสดิ์
Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you?
หลังหน้าแปรงฟันมาสดชื่นก็ขอมาดื่มด่ำกับวิวทะเลนะกาแฟกระป๋องโปรดเพิ่มความดีดแล้วก็รองท้องเบาๆก่อนที่จะไปลุยนะแล้วก็นี่ฮะเราก็จะพกข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag นะไว้เป็นเสบียงระหว่างการเดินทางนะกินอร่อยๆตอนในขณะที่ชมวิวนะแล้วก็บอกตามตรงนะเขาก็ช่วยสนับสนุนค่าน้ำมันแถมยังให้ข้าวเกรียบเรามากินตลอดทางแบบเพลินๆนะแล้วที่ผ่านมากล้าการันตีเลยครับทุกคนถ้าอะไรไม่ดีจริงเราก็ไม่กล้ามาอวยไม่กล้ามารีวิวแต่อันเนี้ยทุกคนดูดูดูความใหญ่เปรียบเทียบกับหน้าบอลนี่โคตรใหญ่เลยแล้วราคา ยี่สิบ บาทนะหาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกที่เลยนะแต่ว่าอันเนี้ยขาดตลาดอย่างรุนแรงนะกับรสใหม่นะรสสาหร่ายไปหามาทุกเซเว่นแทบไม่เจอเลยเขาบอกว่าอร่อยมากๆนะลองไปกินดูแล้วคุณจะเชื่อว่าบอลเนี่ยไม่ได้อวยยศจนเกินไปนะก่อนหน้านั้นนะมีรสมะเขือเทศกับกุ้ง spicy เนี่ยที่เขาบอกว่าขายดีจัดๆแล้วพอมารสสาหร่ายเนี่ยโอ้โหของใหม่ต้องลองฮะข้าวเกรียบรูปวงกรอบอร่อยเข้มเต็มซองคุ้มแน่นอนกับยี่สิบบาทแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเติมพลังแล้วไปลุยกันต่อครับผม เติมพลังให้ร่างกายก็พร้อมจะลุยนะทุกคนแต่สภาพอากาศตอนนี้ไม่ค่อยพร้อมกับเราเท่าไหร่เลยนะถึงแม้ฝนจะตกนะเราก็พร้อมลุยฮะแต่ว่าเราก็กางเต็นท์ไว้ตรงนี้ฮะมาลุ้นดูนะว่าขากลับลมมันจะพัดเต็นท์เราพลิวหรือเปล่าแต่ว่าสาธุขอให้ฝนไม่ตกนะไปฮะไปลุยกันดีกว่าไป ข้ามเขาไปฝั่งซ้ายนะ
You used to walk beside me, I used to be another man.
ออกมายังไม่ทันไรเลยทุกคนฝนมาแล้วฝนลงเม็ดมาแล้วแล้วลงเม็ดกลางเขาด้วยจะไปหลบตรงไหนเนี่ยสงสัยเขาอยากให้เราลุย
Lit up the sky tonight, let's set the world alight, fill up this desperate show. Oh, with your warming glow, I'm at my all-time low. Oh, won't you take me home tonight? Break me or let me win. Don't care, just let me in. Oh, this just tears me up. Won't you just fill my cup? I'm at my
แดดร้อนเปรี้ยงเลย บึกบึนตากแดดไปก่อนนะลูก <laughs> พ่อขอเข้าร่มก่อน อตอนนี้นะหลังจากที่เราตาม จี พี เอส มานะฮะเราก็มาอยู่ที่ชมรมนำเที่ยวนะฮะบ้านสลักคอกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งเรือแดดร้อนๆแดดเปรี้ยงๆแบบนี้แหละแต่ว่าที่นี่ไฮไลท์ของเขาจะเป็นเรือที่พิเศษนะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ถามเจ้าหน้าที่เขาดีกว่าฮะ เออสวัสดีครับพี่จะไปล่องเรือคนเดียวเท่าไหร่ฮะ
ถ้าคนเดียวคิดสามร้อยบาท
สามร้อยเหรอฮะกี่ชั่วโมงฮะ
ไปกลับสี่สิบนาที
สี่สิบนาทีนะฮะอ่าผมคนหนึ่งอ่ะทุกคนคนละสามร้อยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ unseen นะครับลุยแดดร้อนๆเราก็จะไปนั่งเรือกันโอ้ยแค่ชุดแต่งตัวพี่เขาก็เท่แล้วอะ อ่าโอเคแดดร้อนเราก็ไม่กลัวเรามีร่ม <laughs> รบกวนด้วยนะพี่
ครับครับ
โอ้อย่างฟินอ่ะโอ้อย่างเท่อะโอ้ยจริงผมอ่ะนั่งเรือเที่ยวจนผมเที่ยวมาทั่วประเทศเลยนะผมไปมาหลายที่แล้วนะแต่ที่นี่ดูมีเอกลักษณ์สุดเลยนะ โอ้เนี่ยทั้งการแต่งตัวยูนิฟอร์มนะแล้วก็ลักษณะพายแล้วมีร่มอีก
ก็ คุณ เคยเห็น เรือที่เขาใช้คนแจวไหมล่ะ
เออ
มีที่ไหนมีบ้างในประเทศไทยอ่ะ
ปกติจะ เออปกติจะเป็นเรือเรือเครื่องนะ
ครับ แล้วก็เรือพายก็
โอ้ ระยะระยะทางเยอะไหมพี่
ก็ประมาณร่วมๆสามกิโล
อุ้ยร่วมสามกิโลพี่ก็ต้องอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ใช่ เราทำมาเป็นปีที่สิบเก้าแล้วนะครับ
อ๋อที่นี่เหรอฮะ
ครับ ไม่ใช่เพิ่งมาทำ
อ๋อสิบเก้าปีอ๋อเหรอสวัสดีครับ โอ้นี่นี่นี่ มาเที่ยวกันได้นะทุกคน ชุมชนบ้านสลักคอกนะฮะได้อีกหนึ่งมุมของการท่องเที่ยวนะฮะกับการสนับสนุนชาวบ้านแล้วเนี่ยฮะบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะอย่าลืมมานะฮะบ้านสลักคอกเกาะช้าง
Don't know why I keep on doing what I'm told to do. When the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me out. We don't
อึ๊บอ่า ทุกคน
พร้อมเปียกเลยอ่ะ
ฟอร์มเปียกเลยสายลุยอยู่แล้วผมอ่ะอ่านี่ฮะทุกคนตอนนี้เราอยู่บริเวณเกาะใจกลางนะฮะอ่าลำห้วยเขาเรียกว่าลำอะไรดีพี่ตรงเนี้ย
อ่าวสลักคอก
อ่าวสลักคอกนะอยู่ใจกลางอ่าวนะทุกคนนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นสันทรายนะฮะคือโอ้โหใจกลางเลยแล้วจริงๆเนี่ยพี่เขาจะต้องพายไปตรงนู้นนะฮะสุดปากอ่าวนะซึ่งจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะแต่ของเราเราดูตรงนี้ก็พอแล้วนะเพราะว่าเขาต้องทำเวลานะไปกลับเดี๋ยวไม่ทันนะฉะนั้นเราเอาขอชิลแค่ประมาณนี้เราก็พอจะเห็นความสวยงามคร่าวๆนะระหว่างป่าโกงกลางสองข้างฝั่งนะกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติและบรรยากาศการล่องเรือแบบวิถีชีวิตแบบธรรมชาติแบบเรือที่ไม่สามารถหานั่งล่องเรือได้
แจวเรือได้ที่ไหนอีกแล้วนะแบบประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวยังไงขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนั่งเรือกลับไปยังฝั่งนะครับผมวู้ฮู้ติดเกาะ โอเคพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับอ่ะจบไปอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะสำหรับการมาเที่ยวมาสนับสนุนชุมชนก็ต้องขอขอบคุณนะข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ด้วยเพราะว่าเนี่ยฮะการที่เราได้รับสปอนเซอร์มานะเราก็มีตังค์นะคนเดียวเราก็จ้างได้นะครับแล้วก็มีตังค์ให้ทิปเขาด้วยสนับสนุนชาวบ้านมีโอกาสอย่าลืมแวะมานะชุมชนสลักคอกบอกได้เลยว่าประสบการณ์นี้คุ้มแน่นอนอ่ะแต่จากตรงนี้นะยังมีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับห่างไปแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะก็ไปดูป่าโกงกางแต่เป็นอีก feel นึงอันนี้เรานั่งเรือแล้วนะแต่ตอนนี้เราจะเดินยังสะพานแดงที่บอกได้เลยสวยงามและ unseen จะ unseen แค่ไหนไปฮะอีกแค่สี่กิโลเท่านั้นณหมู่บ้านสลักเพชรนะสองหมู่บ้านนี้จะอยู่ใกล้กันไปฮะลุย โอ้ยน้องบุกบืนร้อนไหมเนี่ยโอ้ยใช้ได้อยู่ โอ้ยเอ็นดูตากแดดร้อนๆเลย ไปไปกันต่อ ต้องรับใช้ชาติ <laughs> อีกยาวนาน และแล้วเราก็มาถึงแล้วกับอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนเกาะช้างนั่นก็คือสะพานแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ไอ้ข้างหลังนี้เติมเอาเองนะระยะทางเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยเมตรไปจนสุดแล้วเดินกลับอีกห้าร้อยเมตรประมาณหนึ่งกิโลไปว่าแล้วก็ไปออกกำลังกายกันดีกว่าครับผมเข้าสู่ธรรมชาติชเวบโอบกอดรักต้นไม้ อ่ะนี่ฮะหลังจากเดินมาประมาณสิบนาทีนะชื่นชมธรรมชาติและป่าโกงกางที่สวยงามนะเราก็ใกล้จะถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ ของที่นี่นะ ตามมาเลยนี่อยู่ข้างหน้าเรานี่เองอ่ะและนี่ก็คือไฮไลท์ของสะพานแดงนะทุกคนก็คือสะพานสีแดงนะทอดยาวนะอยู่เหนือป่าโกงกางนะครับและซ้ายขวานะก็จะเป็นอ่าต้นโปรงนะฮะที่เป็นสีทองสวยงามตัดกับสีแดงแล้วท้องฟ้าข้างหลังถ้าเป็นสีฟ้าครามจะสวยมากแต่แค่นี้ก็ถือว่าสวยอลังการแล้วฮะมาครับเดี๋ยวไหนๆมาแล้วเราเดินไปให้สุดฮะตามมาเลยครับผม Welcome to Thailand
Welcome to Thailand.
Okay, thank you. อ่า
Thank you.
เอ้ย
Ah,
โอเค
Bye.
bye. มานั่งรับลมเย็นๆนะหลังจากที่เดินมาแต่ก็ไม่ไกลมากแล้วสวยมากนะสะพานแดงที่นี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะเจอมาทุ่งโป่งทองเยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่ระยองหรือว่าที่ประจวบคีรีขันธ์แต่ที่นี่ไฮไลท์ของเขาก็คือสะพานสีแดงแล้วพอสุดสะพานนี่ฮะมีจุดให้ชมวิวอ่าวแล้วสวยลมพัดเย็นสบายนะเหมาะมากๆที่เราจะกินข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag นะแล้วก็ชมวิวไปห่อใหญ่มากแล้วอันนี้รสใหม่รสสาหร่ายนะบอกได้เลยว่ากรอบอร่อยเข้มนะแล้วให้มาเต็มซองแค่ยี่สิบบาทไปหาซื้อดูได้บอกได้หายากด้วยนะตอนนี้สินค้าหมดแทบทุกเซเว่นเลยนะท่านได้ลองบอกเลยจะติดใจทั้งอร่อยทั้งคุ้มนั่งกินเพลินๆชมวิวแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อครับผม จากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปยังสุดฝั่งทางซ้ายนะฮะตรงนั้นจะมีเกาะง่ามนะครับที่สวยมากๆสามารถพายเรือคายักได้แล้วมีชายหาดลองบีชที่สวยด้วยจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันขี่จากนี้ไปประมาณสิบสามกิโลเมตรโดยประมาณนะอ่ะว่าแล้วไปลุยกันดีกว่าครับผม ไปไปลุยกันต่อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ล้มล้มล้มยกยกยก ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งอันนี้ไม่ได้แกล้งวิวมันสวยทุกคน โอ้ย ปึ๊บอ่ะเนี่ยฮะรถเล็กมันก็ดีอย่างนี้แหละ วิวมันสวยก็เลยอยากเลี้ยวมาถ่ายรูป ทนหน่อยนะน้องบึกบึนอยู่กับพี่อ่ะ อ่ะไปไปกันต่อ สายลุยสายลุย ว้าววิวโคตรสวยเลยวู้ฮู้ ตามอยู่เจอกันครับ วู้ฮู้ ไปบึกบึนลูกพ่อ ลุย โอ้โห ว้าวถนนโคตรสูงเลยวู้ อ่ะทุกคนเราถึงแล้วนะแต่ทำไมมันร้างอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยฮะมีเรือคายักนะทุกคนแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือเกาะง่ามนะเนี่ยฮะเป็นเกาะที่มีหาดทรายสวยนะฮะแล้วก็เป็นเกาะที่เหมือนกับจะเชื่อมกันสองเกาะนะฮะแล้วมีต้นมะพร้าวอยู่ตรงกลางนะตรงนั้นเดิมทีมนตั้งใจว่าจะพายเรือคายักแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จะถึงแล้วนะแล้วเหมือนว่าจะมีที่พักด้วยนะเราดูมาในรีวิวอีกทีนึงส่วนที่พักตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นของทานตะวันรีสอร์ทที่พักสวยงามดีทีเดียวนะยื่นออกมาจากในทะเลนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหาดทรายอยู่หน่อยนึงแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เดี๋ยวผมว่าเราโทรไปหาที่ทานตะวันรีสอร์ทดีกว่าเพราะว่าจากข้อมูลเนี้ยตรงคายักตรงเนี้ยเป็นของเขานะให้บริการอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือเปล่าเพราะมันอาจจะเย็นมากแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไง มาลุ้นดูฮะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดี ทานตะวันรีสอร์ทนะครับผม
ครับครับ
อ่าพอดีผมว่าผมจะมาพายเรือคายักไปเกาะง่ามเนี่ยแต่ว่ามันมันปิดแล้วมันเย็นแล้วเหรอฮะ
อ่าหนู อ๋อหนูเข้ามาแล้ววะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
หนูก็งามเขาปิดแล้ววะ
อ๋อปิดแล้วเหรอฮะปกติปิดกี่โมงครับพี่พอจะได้รู้เป็นข้อมูล
อ๋อไม่ของงามปิดเขาปิดคนเข้าวันที่หนึ่งเมษาแล้ว
อ๋อคือเกาะง่ามปิดปิดหนึ่งปิดอ๋อเพิ่งปิดหนึ่งเมษาเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ อ่าหนู ซัพพอร์ตอะของลุงอ่ะเห็นไหม
อ๋ออ๋อมี SUP board อ่าเห็นเห็นเห็น
เออหนูเลยหนูกันจะไปกองงามเลยหนูกันแค่นั้นนะ
อ๋อได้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 โอ้ยขอบคุณมาก
จะได้ลุงเนี่ยแจ้งไปลุงด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมแต่หลักๆเดี๋ยวผมเอาแค่เล่นน้ำแค่นี้แหละเพราะว่าอ่ามันก็อ่าอยากอยากเล่นน้ำวันนี้ไม่ไหวร้อนโอ้อ้าวเอาซะหน่อยตอนแรกกะว่าพายเรือคายักโดดน้ำเอาไม่มีเรือคายักไม่เป็นไรผมเล่นน้ำเฉยๆก็ได้ <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณลุงแต่ว่าผมเล็งไว้แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่วันนี้ฉุกละหุกนิดนึง
ครับ โอเคครับครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับครับ
อ่าครับทุกคนก็ประมาณนี้นะคุณลุงเขาใจดีมากเลยนะเนี่ยฮะ surfboard นะเขาบอกว่าให้เราพายแถวนี้ได้แต่ว่าเราไหนๆมาถึงนี้ทุกคนไปเล่นน้ำกันหน่อยดีกว่าเนี่ยฮะเกาะง่ามอยู่ใกล้ๆน่าเสียดายแต่นี่แหละฮะเสน่ห์ของเกาะช้างเขาอยากจะให้เรามาใหม่ในครั้งต่อไปแต่ตอนนี้ขอไปเล่นน้ำรับความสดชื่นกันนิดนึงนะไม่ไหวแล้วอบอ้าวมากทุกคน มาทะเลไม่เปียกเดี๋ยวเขาหาว่าจะมาไม่ถึงทะเลเปลี่ยนชุดก่อนวู้ ไปครับทุกคนไปรับความสดชื่นกันวู้ วู้ โอ้ยเข้ม <laughs> โอ้ยน้ำทะเลบ้าน บ้านใครวะไม่เค็ม <laughs> วู้สดชื่น ว้าว วู้ หาดทรายนี้เป็นของข้าคนเดียวโคตรสดชื่นเลยฮะทุกคนก็นี่แหละฮะกับอีกหนึ่งความงามหนึ่งความเมามันนะกับเกาะช้างเลี้ยวซ้ายถึงแม้ว่าหลายๆที่จะปิดไม่ว่าลานกลางเต็นท์นะหรือว่าจะพายเรือคายักไปเกาะง่ามไม่ได้แต่เราก็ได้รับความสดชื่นกันแบบเต็มๆบอกได้เลยเกาะช้างยังมีอีกหลายที่รอให้คุณมาสัมผัสสำหรับในคลิปนี้ขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้บอลจะเดินทางต่อใครอยากรู้ว่าเราจะไปไหนติดตามชมใน YouTube ช่องบอลพาเที่ยวนะสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag กรอบอร่อยเข้มเต็มเต็มซองเจอกันใหม่คลิปหน้าสุดท้ายฝากไว้ออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตว้าว